สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ต้มยำกุ้งTV ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้จะพาไปดูข่าวล่าสุดเกี่ยวกับวิธีการลงทะเบียนรับสิทธิ์มาตรการช่วยเหลือนายจ้าง ลูกจ้าง ผู้ประกันตน กรณีว่างงานและตกงานนะครับ จากการปิดสถานประกอบการเพราะโรคโควิช-19 ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ตามไปดูกันได้เลยครับ ซึ่งมาตรการดังกล่าวนะครับ ออกโดยกระทรวงแรงงาน มีรายละเอียดดังนี้นะครับ ข้อที่1นะครับ ปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีว่างงาน เนื่องจากมีเหตุสุดวิสัย ให้ขยายความคุ้มครองผู้ประกันตนจากภัย อันเกิดจากโรคที่แพร่ระบาดในมนุษย์ รวมทั้งภัยอื่นๆ ไม่ว่าจะเกิดจากธรรมชาติ หรือมีผู้ที่ทำให้เกิดขึ้นนะครับ ให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม พศ 2563 เป็นต้นไปเลยนะครับ ผู้ประกันตนที่ไม่ได้ทำงาน หรือนายจ้างไม่ให้ไปทำงานนะครับ ประกันสังคมจะจ่ายกรณีว่างงานอัตรา50%เป็นระยะเวลาไม่เกิน 180 วันนะครับเพื่อนๆ กรณีที่หน่วยงานภาครัฐนะครับ มีคำสั่งให้หยุดกิจการชั่วคราว ประกันสังคมจะจ่ายกรณีว่างงาน50%นะครับ เป็นระยะเวลาไม่เกิน 60 วัน ข้อ 2 เห็นชอบให้ลดอัตราเงินสมทบนายจ้าง และผู้ประกันตน เพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิช-19 เป็นอัตรา4% เป็นระยะเวลา 6 เดือนนะครับ พร้อมทั้งยังเห็นชอบให้ขยายกำหนดเวลาการนำส่งเงินสมทบของนายจ้าง และผู้ประกันตนมาตรา 33 และ 39 นะครับสำหรับงวดค่าจ้างเดือนมีนาคม เมษายน และพฤษภาคม 63 นี้นะครับ ให้ออกไปอีก 3 เดือน โดยงวดค่าจ้างเดือนมีนาคม ให้นำส่งเงินภายในวันที่ 15 กรกฎาคมสำหรับงวดค่าจ้างเดือนเมษายน ให้นำส่งเงินภายในวันที่ 15 สิงหาคมนี้นะครับ และงวดค่าจ้างเดือนพฤษภาคม ให้นำส่งเงินภายในวันที่ 15 กันยายน 2563 นี้นะครับ ข้อ 3 นะครับ เรื่องการรักษาพยาบาล คณะกรรมการมีมติให้ดูแลรักษาผู้ประกันตนที่ป่วยจากไวรัสโควิช-19 นะครับ ให้ดีที่สุดตามมาตรฐานการรักษาพยาบาลที่กำหนดไว้นะครับ นอกจากนี้นะครับ เพื่อช่วยเหลือผู้ประกันตนในภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้น ไม่ว่าในทางเศรษฐกิจ หรือผลกระทบจากปัจจัยอื่นใดนะครับ คณะกรรมการยังมีมติเห็นชอบให้จ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานเพิ่มขึ้นนะครับ แก่ผู้ประกันตนที่ว่างงานจากกรณีลาออกนะครับ45%เป็นระยะเวลาไม่เกิน 90 วัน และจ่ายให้แก่ผู้ประกันตนที่ว่างงานจากกรณีเลิกจ้างนะครับเพื่อนๆ70%เป็นระยะเวลาไม่เกิน 200 วันนะครับ การลงทะเบียนใช้สิทธิ์กรณีว่างงานนะครับ ลูกจ้างพนักงานที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิช-19 นะครับ จนต้องถูกเลิกจ้างงาน และเป็นผู้ส่งเงินสมทบประกันสังคมมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 เดือนนะครับ ขอให้เพื่อนๆนะครับ ไปรีบลงทะเบียนใช้สิทธิ์ในกรณีว่างงานกันนะครับ สามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์นะครับ www.empui.doe.go.th นะครับ ภายใน 30 วันหลังจากที่เราถูกเลิกจ้างนะครับ และทางช่องของเราก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อนๆ